ขี่มาจนสุดทางนะทุกคนแล้วเราก็เจอทำเลทองนะ ตรงนี้ฮะหน้ากางเต็นท์มากๆนะฮะดินราบเรียบและที่สำคัญนี่เลยฮะหันหน้าไปยังอ่างเก็บน้ำขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การขี่เว็บเที่ยวทั่วประเทศไทยในจังหวัดที่ 27 สระแก้วมารอดูกันนะครับว่าในคลิปนี้เราจะได้เจอที่เที่ยวสวยๆ unseen ตรงไหนบ้างจะได้นอนที่นอนฟินๆหลอนๆหรือเปล่าจะมีเรื่องราวอะไรระหว่างทางบ้างไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันจังหวัดสระแก้วไปลุย อรุณสวัสดิ์นะฮะตอนนี้ก็ 8 โมงเช้าแล้วนะฮะของการเดินทางขี่เว็บนะเที่ยวทั่วประเทศไทยนะครับผมก็วันที่ 117 แล้วนะเมื่อคืนก็หลับสบายนะฮะก็มีเสียงกุกกักกุกกักนิดหน่อยนะช่วงหัวค่ำนะครับแต่ว่าจิตอย่าไปคิดปรุงแต่งอะไรฮะเพราะว่ามันก็อาจจะเป็นเสียงพวกนกพิราบอะไรก็ได้นะเนี่ยก็อยู่เต็มไปหมดนะฮะก็ฝึกให้คุ้นชินฮะเพราะส่วนใหญ่ความกลัวมักจะเกิดจากจินตนาการที่เราคิดไปทำให้เราหลอนนะฮะเนี่ยแรกๆก็เป็นนะครับหลังๆคือชินแล้วเลิกคิดดีกว่าถึงเวลาก็นอนฮะง่วง เดี๋ยวแปรงฟันนะฮะล้างหน้านะครับเก็บของเก็บเต็นท์แล้วก็ไปลุยกันต่อนะฮะละลุนะครับเป้าหมายที่เราจะมาเยือนนะฮะในที่แห่งนี้นะครับอยู่ใกล้ๆนี่เองครับผม เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนพร้อมจะออกไปลุยกันต่อแต่ก่อนอื่นขอเติมพลังรองท้องด้วยเบเกอรี่ขนมปังไส้สังขยาแล้วก็เพิ่มความดีดให้กับร่างกายด้วยเนสกาแฟกระป๋องเขียวกระป๋องโปรดของบอลนี่แหละฮะเอสเปรสโซ่โรสนะฮะที่บอกได้เลยว่ายอดขายของเขาเนี่ยอันดับหนึ่งผู้คนนิยมดื่มกันแพร่หลายนะในร้านค้าร้านขายของชำก็มีและเมื่อวานทุกคนบอลเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นเจออันนี้ฮะสูตรใหม่ล่าสุดเลยสังเกตง่ายๆโลโก้สีแดงนะน้ำตาลน้อยลงนะฮะเพิ่มอาราบิก้าบวกโรบัสต้าด้วยทำให้รสชาติหอมอร่อยนะฮะกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นของเขาเนี่ยฮะเน้นคั่วกลางถึงเข้มนะเน้นไปที่รสชาติเข้มแบบนัวนมแต่ว่าเข้มแล้วยังกลมกล่อมหอมอร่อยมากๆนะไปหาลองกันดูได้นะครับทุกคนเป็นตัวเลือกที่ดีนะในการช่วยเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าให้ชีวิตออกไปลุยกับภารกิจในแต่ละวันอ่ะเดี๋ยวเราดื่มเนสกาแฟแล้วออกไปลุยกันฮะละลุอยู่ใกล้ๆนี่เองครับผม อยู่กันเยอะเลยนะทุกคนพี่ๆเขามาสร้าง น่าจะอาคารให้กับวัดนะฮะก็เลยนี่เอาเนสกาแฟมาแจกนะโดยเฉพาะอันนี้นะกระป๋องดำนะฮะจะได้กระปรี้กระเป๋าดีดนะอันนี้เขาคั่วมาสุดเข้มนะรสชาตินี่เข้มสุดคั่วมาก สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีผมเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็เนสกาแฟเขาให้กาแฟมาให้ผมได้กินให้ได้ดีดระหว่างเดินทาง แล้วมันเยอะก็เลยเอามาแบ่งพวกพี่ๆเห็นว่าก่อสร้างนะจะ นี่ฮะก็มีกระป๋องสีเขียวกับ นี่กระป๋องสีดำ
เนี่ยผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อผู้ใหญ่บ้านพี่ผู้ใหญ่ ผมมานอนตรงนี้ครับพี่
ไม่เป็นไรครับผม
แล้วเขาบอกว่าให้บอกผู้ใหญ่บ้านแต่ว่าผมก็ไม่รู้บ้านว่าอยู่ตรงไหนนะ ฮะก็เลยเอากาแฟมาฝากพี่ๆฝากหลวงพ่ออันนี้ครับอันนี้ฮะเนสกาแฟกระป๋องปกติก็ทานเนสกาแฟกระป๋องกันอยู่แล้วนะ
ครับทานครับ
ครับผมครับผมขอบคุณมากนะฮะก็เดี๋ยวผู้ใหญ่เดี๋ยวผมก็สักพักก็เก็บของแล้วก็ไปต่อแล้วครับผมขอบคุณมากฮะ ครับพอดีเป็นยูทูบเบอร์ด้วยก็เที่ยวโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวอะไรไปเรื่อยเนี่ยว่าจะไปตรงละลุตรงนี้ครับ
หาเลขตัวดังๆมาฝาก
โอ้ยถ้าผมมีเลขนี่ผมสอยไว้ก่อนเลยฮะ เนี่ยเมื่อคืนก็นอนกะว่าเอ้ยเผื่อมีใครมากระซิบข้างหัวสัก 2-3 ตัว ครับผม นี่ฮะอ๋อปกติหลวงพ่อก็ฉันอยู่แล้วนะเนสกาแฟนะ นี่ฮะหลวงพ่อก็จะได้แบบสดชื่นนะฮะบางทีนะทำภารกิจ
หลวงพ่อก็อยู่ที่วัดคลองยางนี่แหละ
เนี่ยฮะวัดคลองยางนะครับ
วัดคลองยางตำบลทับลาดอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว
ครับผมไม่รบกวนแล้วนะครับเดี๋ยวผมเก็บของแล้วเดี๋ยวไปเดินทางกันต่อขอบคุณครับ เนี่ยทั้งป๋องเขียวป๋องดำครับป๋องดำนี่ดีสุดป๋องดำเนี่ยเขาคั่วมาเข้มๆเลยครับผม โฆษณาโฆษณาแต่ของเขาดีจริง <laughs> ไปฮะเก็บของแล้วก็เดี๋ยว เอา กาแฟที่เหลือนะไปฝาก หลวงพ่อที่เมื่อวานที่เราขอพักกันนะแล้วก็เดี๋ยวบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้ท่านด้วยตามนั้น เฮ้ย จะเห่าทำไมนี่ เอาค่าอาหารมาให้นี่ เห่าจังเลย เดี๋ยวมาลาหลวงตานะทุกคน แล้วก็ อ๋อนู่นหลวงตาอยู่นู่น มาลาครับผม <laughs> มาลา แล้วขออนุญาตถวายปัจจัย ขออนุญาตถวายปัจจัยนะครับ ครับผมครับผมสวัสดีครับ ถวายค่าอาหารให้แล้วอย่าเห่าดิ ไปหาวงข้าวหมาเลยแล้วกัน ไปครับทุกคนละลุอยู่ข้างหน้าเรานี่เองฮะไม่ถึง1 กิโลเมตร ทุกคนและแล้วเราก็มาอยู่ที่นี่แล้วฮะละลุดินแดนมหัศจรรย์จัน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 โอ้โหจะดีดไปไหนเพิ่งซดเน็ตกาแฟมาทุกคนเนี่ยฮะตรงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะชื่อดังของจังหวัดสระแก้วเลยนะที่เรียกว่าละลุนะฮะมาจากภาษาเขมรนะที่แปลว่าทะลุนั่นเองนะตรงนี้ก็เหมือนกับแผ่นดินที่ทะลุหรือยุบตัวนั่นเองนะเกิดมาจากพื้นที่ 2,000 ไร่นี่แหละฮะที่เกิดจากน้ำกัดเซาะลมนะฮะทำให้ผืนแผ่นดินที่อยู่เหนือหัวเราเนี่ยฮะทะลุยุบลงมานะครับแล้วก็ก่อเกิดเป็นชั้นตะกอนดินเนี่ยฮะที่สูงเด่นหน้าตาแปลกๆประหลาดเนี่ยแหละฮะแล้วแต่คนจะจินตนาการนะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นก็คล้ายๆกับแกรนด์แคนยอนนั่นเองนะบางชั้นก็ตั้งโดอยู่เป็นอันเดียวบางชั้นก็เป็นแผงเนี่ยฮะบางชั้นก็เป็นหย่อมเล็ก เนี่ยครับในตรงนี้ฮะมีหลากหลายเยอะมากนะหลากหลายรูปแบบนะครับสามารถมาถ่ายรูปนะหามุมสวยๆเช็คอินได้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันร้อนไม่ไหวฮะทุกคนซึ่งโดยปกติตรงนี้ครับสามารถนำมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้แต่ถ้าหากคุณมีรถยนต์ต้องจอดที่ศูนย์บริการข้างหน้าแล้วก็นั่งรถอีแต๊กบึ้นๆมาแถวนี้นะนี่ครับละลุแดนมหัศจรรย์นะเราเคยมา 2-3 ครั้งแล้วเราเคยมากางเต็นท์นอนตรงนี้ด้วยก็ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวยังไงขอบอลเก็บภาพถ่ายรูปคร่าวๆนะครับทุกครั้งที่เรามาเราก็จะได้รูปแปลกใหม่สวยงามเสมอแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อวู้ฮู้คนเดียวเลยเว้ยโวกเวกโวยวายได้ไม่ต้องเกรงใจใคร วิวสวยแปลกตาดีทีเดียวนะทุกคนแต่ไม่ไหวนะอยู่นานไม่ได้ครับ ร้อน ไปนะขี่มอเตอร์ไซค์นะรับลมชมวิวกันดีกว่าครับผม ไปลุยกันต่อ ไป แดดร้อนเปรี้ยงเลยนะทุกคนแต่ดีขึ้นมาหน่อยนะเพราะเนี่ยได้ขับมอเตอร์ไซค์นะฮะให้ลมปะทะหน้านะครับค่อยเย็นสดชื่นขึ้นมาหน่อยไปฮะจากนี้ไปนะเราจะไปยังอุทยานแห่งชาติปางสีดานะครับผมแต่ระหว่างทางเนี่ยเหมือนจะมีอ่างเก็บน้ำสวยๆนะครับเราก็แวะไปเลยครับทุกคนไปดูกันนะว่าจะสวยคุ้มค่ากับการไปเยือนหรือเปล่าเผื่อเจอลานกางเต็นท์ฟินๆนะอ่ะว่าแล้วก็ไปกันต่อ ตรงนี้นะทุกคนเราอยู่ห่างจากละลุนะฮะ40 กิโลเมตรนะครับก็มุ่งหน้าเข้าไปยังอุทยานแห่งชาติปางสีดานะฮะตั้งใจจะไปกางเต็นท์นอนที่นั่นนั่นแหละฮะแต่ระหว่างทางตรงนี้นะฮะเป็นอ่างเก็บน้ำบางพระปรงนะฮะคิดว่าเป็นสถานที่ unseen เพราะว่าคนนอกจังหวัดน่าจะไม่ค่อยรู้จักหรือเผื่อว่าบางคนนะที่อยู่ในจังหวัดอาจจะไม่ค่อยรู้จักบอลนะฮะไปทางดูเอาใน GPS เห็นมีอ่างเก็บน้ำแล้วก็เนี่ยฮะมีศาลานะครับให้นั่งกินข้าวนะฟินๆนะทั้งด้านล่างใกล้ชิดนะครับริมอ่างเก็บน้ำเลยนะหรือว่าไปนั่งข้างบนก็ได้นะชมวิวสวยๆนะแล้วอ่างเก็บน้ำที่นี่ใหญ่มากนะฮะตั้งอยู่ในอำเภอวัฒนานครนะครับเนี่ยฮะทุกคนไกลสุดลูกหูลูกตาเลยฮะแดดร้อนๆก็ไม่เป็นไรฮะมีศาลาให้นั่งเดี๋ยวเราพักกินข้าวเที่ยงที่นี่นะหาอะไรกินแล้วก็ชมอ่างเก็บน้ำรับลมชมบรรยากาศไปพลางๆนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีฮะ ไปฮะขึ้นไปสั่งอาหารครับด้านบนมีร้านอาหารเยอะแยะเลย โอ้ยเอาผลไม้ก่อนเลยดีกว่า <laughs> เอาสับปะรดถุงหนึ่งนะครับถุงเท่าไหร่ฮะ
20จ้ะ
20นะสั่งข้าวได้ตรงไหนครับพี่
นี่ค่ะ
อ๋อตรงนี้นะ
เดี๋ยวน้องเขา
อ๋อโอเค อ๋อปกติคือไปนั่งแล้วก็เดี๋ยวไปรับออเดอร์ใช่ไหมฮะนี่ครับมีค่านั่งไหมฮะหรือว่าสั่งข้าวอย่างเดียวได้
ค่ะ
นอกจากนั่งไม่มีหรอก
อ๋อสั่งอาหารนะงั้นผมเอาส้มตำปลาร้าหนึ่งแล้วก็ ขนมจีนหนึ่ง
จีนมีไหม
ไม่มีเอาข้าวเหนียวก็ได้ไม่ซีเรียสแล้วก็เอาไอ้ลาบหมูหนึ่ง
ขาหมูมีไหมมี
นะฮะเดี๋ยวผมนั่งข้างล่างนะพี่นะ
ได้ครับ
ไปรอเสิร์ฟเลยใช่ไหม
เดี๋ยวไปส่งครับ
แล้วก็น้ำเปล่าน้ำแข็งนะพี่นะ เนี่ยฮะของกินเยอะแยะเลยฮะมีเกี๊ยวก็มีนะแล้วก็เครื่องดื่มน้ำก็มีนะนู่นกุ้งเต้นก็มีแต่เราเอาประมาณนี้แหละฮะเดี๋ยวจ่ายตังค่าผลไม้ก่อนแล้วก็ไปนั่งฟินๆข้างล่างกัน
ต้องมาช่วงวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ
อ๋อดีแล้วล่ะฮะผมไม่ชอบมาคนเยอะ <laughs> แต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์นะแถวนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของย่านคนวัฒนานครนะแต่คนนอกจังหวัดไม่ค่อยรู้จักนะพี่นะเพราะว่าผมเห็นมัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
GPS มันก็ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่แต่โดยรวมแล้วก็เขาจะทราบอยู่เขื่อนพระปงเขาจะรู้อยู่
อ๋อโอเค อ๋อ อ่างพระปงนะครับผมมีแวะมาเที่ยวได้นะมากินข้าวได้ชมอ่างเก็บน้ำได้นะฮะใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะเท่าไหร่ครับผม20นะฮะ ขอบคุณครับ โอเคครับโอ้ยมาเร็วจังเลย
ก็ยังไม่เอาอุปกรณ์มาเลย
ครับ ครับ อาหารมาแล้วนะทุกคนเต็มโต๊ะเลยนะ บรรยากาศดีใช้ได้นะทุกคนลมเอื่อยๆนะฮะดูนะครับผืนน้ำที่พริ้วไหวนะฮะก็ให้ความรู้สึกที่เงียบสงบดีบวกกับพื้นที่ที่ไม่มีคนเลยนะทุกคนวันนี้มาวันธรรมดานะแต่ก็ไม่ว่าจะอากาศเย็นหรือจะอากาศร้อนไอหัวโล้นๆของเราเนี่ยฮะมันจะคูณ2นะเย็นก็เย็นคูณ2ร้อนก็ร้อนคูณ2นะฉะนั้นเวลาที่อยู่ใต้หลังคาแบบนี้อ่ะก็ยังชั่วหน่อย ว่าแล้วก็มากินกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับเนี่ยครับส้มตำปลาร้านะฮะแล้วก็ลาบหมูก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะกินไปเรื่อยๆอยากให้ทุกคนทะลุมากินด้วยกันจังนะเพราะว่ากินไม่หมดนะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวยังไงขอพักสักพักหนึ่งนะครับเมื่อกี้ระหว่างที่รออาหารมานะฮะ เช็คแหล่งท่องเที่ยวดูนะครับจากนี้ไปก่อนจะถึงปางสีดามีอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทุกคนจะต้องเลี้ยวเข้าไปในตรอกในซอกในซอยนะ บอลไม่เคยไปเหมือนกันแต่ว่าดูแล้วน่าจะสวยส่วนจะสวยขนาดไหนเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อว่าอะไรคุณจะรู้จักหรือเปล่ากินข้าวเสร็จเราไปเที่ยวกันต่อครับผมดีดฮะดีด กาแฟดีดไปกันได้ทั้งวันนะวันนี้ ไปฮะอิ่มแล้วก็ไปลุยนะ หาประสบการณ์มันๆนะ แล้วก็ไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวมาดูความสวยงามของประเทศไทยกันต่อนะ ไปฮะทุกคน และตอนนี้นะครับบอลก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะอ่างเก็บน้ำท่ากระบากนะเป็นอีกหนึ่งจุดแหล่งท่องเที่ยวของสระแก้วที่บอลไม่เคยมานะซึ่งจุดนี้ฮะจะอยู่ห่างอุทยานแห่งชาติปางสีดาอีกแค่10 กิโลเมตรและอยู่ห่างตัวอำเภอเมืองสระแก้วประมาณ35 กิโลเมตรนะทุกคนซึ่งระหว่างทางมานะก่อนจะมาถึงที่เนี่ยแค่2 กิโลเมตรเท่านั้นเราก็ผ่านอ่างเก็บน้ำนะช่องกล่ำล่างที่สวยฟินมากๆนะฮะตัวอ่างเก็บน้ำตรงนั้นเนี่ยฮะสามารถไปกางเต็นท์ได้นะใจเราก็อยากไปกางเต็นท์ตรงนั้นเหมือนกันนะฮะบรรยากาศคือดีมากๆนะแต่ว่าอ่ะเราก็เลยมาจนถึงตรงนี้ฮะดูฮะทุกคนมีศาลานะฮะแล้วเหมือนกับมีตรงนั้นนะฮะน่าจะเล่นน้ำได้นะแล้วฝั่งนู้นก็ไม่รู้มีอะไรบ้างแต่ว่าเท่าที่ดูนะตรงนี้หน้ากางเต็นท์นอนเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปสำรวจใกล้ๆดูแล้วกันนะกับอ่างเก็บน้ำโคตรใหญ่ฟินๆแห่งนี้นะดีไม่ดีเดี๋ยวเราน่าจะนอนคืนนี้นะฮะส่วนปางสีดาเราเคยไปนอนมาแล้วอันนั้นอาจจะแคนเซิลไปเดี๋ยวว่ากันนะเดี๋ยวขอไปสำรวจตรงนู้นดูก่อนครับผม <laughs> มีเสียงหมอลำด้วยทุกคนเฮ้ยศาลานี้น่านอนนะทุกคนเนี่ยฮะกันฝนได้แต่ช่วงนี้ฝนไม่ตกอยู่แล้วนะเนี่ยฮะ นอนบนน้ำเลยทุกคนเนี่ยฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีศาลาหลังน้อยนะฮะให้สำหรับนักท่องเที่ยวมาดื่มกินกันนะแล้วก็น้ำนะใสน่าเล่นมากนะศาลาก็ยื่นลงไปในน้ำนะผมว่าตรงเนี้ย น่าปักหลักมากนะทุกคนเดี๋ยวเรานอนตรงนี้แหละแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูก่อนนะโดยปกติสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ฮะจะมีห้องน้ำนะครับให้อาบน้ำนะแล้วก็น่าจะมีร้านค้าเดี๋ยวเราไปสำรวจตรงนู้นกันฮะ ขี่มาจนสุดทางนะทุกคนแล้วเราก็เจอทำเลทองนะตรงนี้ฮะหน้ากลางเต็นท์มากๆนะฮะดินราบเรียบและที่สำคัญนี่เลยฮะหันหน้าไปยังอ่างเก็บน้ำลองจินตนาการดูนะทุกคนตื่นเช้ามาเนี่ยเปิดเต็นท์ปุ๊บนะฮะจะฟินขนาดไหนนะและที่สำคัญคือชอบมากๆนะครับตลอดทางนะฮะที่ถนนเลียบมาเนี่ยฮะจะมีศาลาแบบนี้ฮะให้นักท่องเที่ยวได้มากินข้าวเล่นน้ำแล้วก็มีร้านอาหารด้วยเมื่อกี้บอลไปถามมาแล้วนะมีห้องน้ำอาบน้ำได้เข้าส้วมได้ตลอด24ชั่วโมงเลยทุกคนดังนั้นนะเราไม่ไปมาแล้วนะฮะอุทยานแห่งชาติปางสีดานะตรงนั้นน่ะบอลเคยไปมาแล้วฮะแต่ตรงนี้เราเพิ่งมาสำรวจเพิ่งมาได้เจอนะกับการเดินทางแบบอิสระไม่ต้องมีแผนอะไรตายตัวฮะยืดหยุ่นพลิกแผนไปเรื่อยๆตามหัวใจที่เราอยากนะดังนั้นเดี๋ยวกางเต็นท์นอนมันตรงนี้แหละฮะขอขอบคุณทุกคนมากนะที่ติดตามนะการเดินทางที่สระแก้วยังไม่จบนะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อในคลิปหน้ามารอดูกันนะว่าที่สระแก้วบอลจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนบ้างและท่ากระบากฝั่งตรงข้ามดูเหมือนจะเป็นลานกางเต็นท์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปสำรวจส่วนคลิปนี้บ๊ายบายนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามโดยเฉพาะเนสกาแฟกระป๋องเขียวนะฮะเอสเปรสโซ่ roast และเนสกาแฟกระป๋องดำโรบัสต้า Black Roast ที่มาช่วยสนับสนุนให้เราได้ดีดกันตลอดทั้งทริปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะฝากไว้ออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิต